เรามาถึงศาลากลางน้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ มีรูปปั้น ชาละวันด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ชาละวัน รูปร่างจระเข้นะครับ แบบเปลี่ยนร่างได้นะครับท่านผู้ชม นี่ เยับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยบึงใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำเลยครับต้องไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่ ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม นี่ เนี่ยแล้วก็มาอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ไม่รู้ว่ามันคือศาลาเก้าเหลี่ยมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าใช่ศาลาเก้าเหลี่ยมหรือเปล่า งั้นเราลองเดินไปดูครับ นี่มีศาลาเล็กๆสองข้างด้วยนะครับ แล้วเดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ไป ครับท่านผู้ชม อันนี้เรามาถึงศาลาเก้าเหลี่ยมแล้วนะครับท่านผู้ชม โทษทีนะครับที่ลิ้นพันไปหน่อย นี่ครับ ผมไม่รู้มันเก้าเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอนับก่อน1 2 3 4 5 6อ้าวแค่หกเหลี่ยมเองนะครับท่านผู้ชม อ๋อมีข้างล่างอีกครับ7 8 9อ๋อใช่แล้วครับศาลาเก้าเหลี่ยม นี่ครับสวยมากเลย ผมแนะนำให้ไป เชื่อผม นี่ ยับ แนะนำให้ไปเลยสวยมาก งั้นเราจะไปตรงตึกนู้นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม หลังจากผมเดินออกมาจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ นี่